แนะนำ
ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของน้ำนะครับผม
<laughs>
ไป
เราจะอยากรู้ว่าอาหารมีอะไรบ้างครับ พาไปดูหน่อยครับ
น้ำไม่อร่อย
<laughs> มีอะไรบ้าง
ส่วนนี้จะเป็นส่วนของของหวานนะครับผม
นี่อะไรครับ เฉาก๊วย
เจ้าโก๊วัดเจ
เหนียวดำ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของต่างๆ แล้วก็ไปซุ้มต่อไปเลย ซุ้มอาหารสำเร็จรูปบ้าง ซุ้มอาหารสำเร็จรูป
อืมอืม
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่ นี่คือซุ้มอะไรครับ
อาหารสำเร็จรูปครับผม อืม เยี่ยมมากเลยคุณชาคริส
ไปต่อในซุ้มของคาวกันเถอะ นี่คืออาหารสำเร็จรูปมันหมดลงแล้วหลายสิ่งหลายอย่าง ซุ้มของคาวมีอะไรบ้าง
ก็มีหมูนะครับผม
แล้วก็
อะไร
แล้วก็
ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของกุ้งนะครับผมกุ้งปลาหอยหอยอะไร
ไป
ขาวมากเลย
เฮ้ย ไปกันต่อเหอะ ไปเหอะ เขาห่วงเลยจ้า แล้วที่นี่มีไอติมหรือเปล่าครับ ไอศกรีมอ่ะ นี่คืออะไรครับ คุณพามาทำไม
ไอศครีมครับผม
มีรสอะไรบ้าง
สตรอเบอรี่วานิลา อ๋อเรนโบว์แล้วก็
มะนาว
อะไร
ไป
ทำไมเอากันใจกลับบ้านด้วยนะ อย่าลืมอ่ะเดี๋ยวห้าสิบเดี๋ยวพี่อะไร
ทำไมไม่ถ่ายทำไมไม่ถ่ายตัวกุ้งอ่ะ ตัวกุ้งทำไมไม่ถ่ายไม้ถ่ายที่มันที่กินแล้วที่กินแล้ว อธิบายด้วย
อธิบายด้วยเลยไม่กล้าอธิบายเดี๋ยวตะกี้ได้เย็นแล้วตะกี้กันไปเย็นแล้ว
โอ้หัวกุ้ง นี่ หัวกุ้ง
เอาเย็นพูดเลย
หัวปู
งั้นไอ้เจนเสียงไอ้เจนมันจะได้ยิน
มี อันนี้อะไรปู กุ้งแล้วก็หอยแล้วก็ รวมมิตร
แล้วนี่อะไรนี่
แล้วก็
นี่อะไรนี่ เปลือกหอย
เฉาก๊วย แล้วก็คลองวายไปข้าวโพดแล้วก็เตานี้เอาไว้ย่างหมูแล้วก็น้ำจิ้ม
มาดูที่มึงไปถ่ายทำเมื่อกี้
แล้วก็
ดูดิ
บัวได้แล้วนะ
เตาถ่าน
มันนานเกินเหรอ
ทำไมไม่ถ่ายกุ้งที่ว่าสดกุ้งสดอ่ะ
ยิ้มหน่อย
นายเห็นว่าจะเลิกถึงแปดโมง
ยิ้ม ยิ้ม
นี่แปดโมงกว่า
ยิ้ม ยิ้ม
มาดูดิ มาดูที่ว่าไป